ขาด้านนี้มันหลบไม่ทันว่ะ โซ่ ตีแรงเกิน
อ้าวเหรอโทษเบาเบาเบาก็ได้ ดูท่าตีนะ มีอะไรเล่นบ้างอะ
เออมีอะไรเล่นบ้าง ไม่มีเลย
เดี๋ยวขอตีหน้าที
โอ้โหโซ่เขาจะของ่ายขนาดนี้ ให้เขาฟาดปากโซ่ยิงไหม
น้ำหนักไม่ลดเลยวะ
ให้ฟาดปากโซ่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โซ่ให้ในฟาดปากโซ่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โซ่ให้ในฟาดปากโซ่ได้ไหม
ว่ายน้ำดิมันเน็ต
ไปว่ายดิพี่ไอ้ว่ายแล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย คิดอยู่มันอ้วนว่ะไม่ไหวเนี่ยอ้วนไหม
มันมีเนื้อนิดหน่อย
ไม่ไหว
ไปดิไปว่ายเป็นเพื่อนพี่ไอ้
เมื่อ เช้าวิ่ง40 รอบมัน คอเลสเตอรอลไม่เผาเลย
ไปเป็นเพื่อนพี่ไอ้ไป
ไม่เอาแคทว่าเราไม่มีผู้ชายว่าอยากให้ผู้ชายว่าด้วยมันดูไม่ดี
ไม่เป็นไรโอ้โห มันดูไม่ดี
ปกติเป็นสุภาพบุรุษไงจ๊ะ
ตุย
มีคนแกล้งเลยเน็ตไม่ลงถ้าเน็ตลงจะไปแกล้งเขาหน่อย
เอ้ย เอ้ย 8-5
เฮ้ย
ฮ่า ไอ้สัส โอ๊ย เฮ้ยโซ่ถ้าจับเมื่อกี้เขาล้มอ่ะ ห้าม โซ่อย่าเกรียน มันจะโดนเตะเลย
โอ้ยเหนื่อยวะ
เออ ทำไมแค่นี้เหนื่อยวะ
มือขวาพอ
ไม่เอาพี่ไม่ถนัด 1-0 2-0
ถ้าจะตบขนาดนั้นออกไหมอ่ะ
ลงโดนตัวแกเมื่อกี้อ่ะ
ออกไปนู่นเลย
ถ้าอยากออก
โอ้ยแรงเว้ย
3-0
ถามจริงวิ่งไหม ถ้าวิ่งจะได้วิ่งไม่มีเพื่อนวิ่ง วิ่งครับอีก30 รอบ
ยังไงมีคนอยู่ในสายอยู่
ไม่มีเพื่อนวิ่ง พรุ่งนี้วิ่งไหมตอนเช้า
วิ่ง
ตื่นให้หวานนะ
เขาตื่นเช้าอยู่แล้ว
อย่าแบบ
5-0
จะทำให้ตรงนี้เป็นตัววีเลยนะ
อะไรออกบ้างล่ะ
อาจารย์
5-1
โอ้โห
ยกเบลไปเนี่ย
โอ้ย
เล่นเบลมาเร็ว มีอะไรไหม
เล่นมาแล้วเล่นแบต
เล่นแมทดีกว่า
ไม่แพ้แล้ว
ชอบเล่นแมทดีกว่า
มีไม้ไหมล่ะ
นี่ไง ไปแพ้
เดี๋ยวมา
โคตรโกงเลยอะ เหรอ ความรักอาย เจ้า ลอยลงมาหรือไร มาโดนจิต มาโดนใจ เสน่หา